สวัสดีครับผมนายปฏิมากร ปุยคำ สพกสองสองเลขที่สามครับ วันนี้จะมาต่อชุดฝึกควบคุมระบบลมหนึ่งครับ ปั๊มลมสองทางครับ อันดับแรกต่อที่ขาบวกจ่ายไฟมาที่ common ครับ
ก็เพิ่งได้สี่
ก็ เอ็น โอ มาที่คอย คอยสิบสี่ครับ แล้วก็ขาสิบสามของคอย มาที่ลบครับ แล้วก็ขาเก้าของคอยมาที่บวกครับ
ประมาณ ตอนนี้เขาพูดได้ตอนขายเขาพูดได้
คอยที่ห้ามาที่บวกครับ แล้วก็ขาลบมาที่ลบแรงจ่ายไฟครับ
ยังบ่ได้เสียบ
ขอบคุณครับ